Toyota Alphard นะครับ ติดกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัดนะครับตัวนี้ ตัวกล่องนะครับเป็น Motion XT นะครับไซส์ XL นะครับใบใหญ่เต็มหลังคาไม่มีการเจาะตัวรถนะครับ กล่องนะครับเปิดได้2ด้านมีกุญแจล็อกกันหายถอดเข้าถอดออกได้ตัวกล่องเป็น black glossy มันเงานะครับใช้การกดนะครับในการเปิด โอเคเรียบร้อยนะครับสำหรับกล่องบรรทุกสัมภาระสำหรับเดินทางต่างจังหวัด Thule Motion XT XL ขอบคุณครับสำหรับการรับชมขอบคุณครับ